การสัมภาษณ์ประสบการณ์ของผู้ที่มาใช้บริการของ The Sleep Clinic แล้วก็จะได้รู้ว่าเรื่องราวเขาเป็นยังไงสวัสดีครับผม สวัสดีครับ อยากให้อธิบายว่าปัญหาเดิมก่อนที่จะมาตรวจที่คลินิกเนี้ย มันคืออะไรปัญหาอะไร
โอเคครับคือ ที่ตัดสินใจมาการทำ sleep test นะครับในเบื้องต้นเนี่ยก็คือ ผมเนี่ยทำงานต้องทำงานทุกวันใช่ไหมครับแต่เริ่มสังเกตตัวเองว่าเอ๊ะทำไมตัวเราเนี่ยพอตื่นมาปุ๊บเนี่ยเริ่มมีอาการมึนหัวเวียนหัวคล้ายๆเหมือนบ้านจะหมุน ก็ตอนแรกก็อาจจะเป็นเพราะน้ำหนักตัวที่เพิ่มขึ้นนะครับอาจจะ ก็มีความสงสัยเอ๊ะหรือว่าเราเป็นเบาหวานความดันหรือเปล่า แต่ก็อาการง่วงเนี่ยมันก็จะเป็นทั้งวันแต่จะรู้สึกตัวว่าเริ่มง่วงเนี่ยอย่างที่สักประมาณ10 โมงเนี่ยครับ10 โมงก็ง่วงเวลานั่งทำงานไปสักช่วงบ่ายก็ง่วงแล้วซึ่งมันเป็นอย่างเงี้ยทุกวันแล้วก็พอกลางคืนเนี่ยมันก็รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมหลับยากครับ แล้วก็ทานอาหารก็คือทุกอย่างครับพอมันมึนหัวปวดหัวเนี่ยมันทำให้แบบเอ๊ะเราก็ไม่สามารถออกกำลังกายได้ เหมือนกับทุกอย่างระบบเราเหมือนกับเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นอย่างเงี้ยครับ
รวมไปหมด
ใช่ใช่ครับมันรวมไปหมดเลยประมาณนี้
แล้วผลเลือดที่ไปตรวจมาผิดปกติยังไงบ้าง
อ๋อครับคือสาเหตุที่ได้ มาเช็คที่นี่นะเพราะว่าตอนแรกเนี่ยครับก่อนมาเนี่ยผมได้ไปตรวจผลเลือดครับคือพอตรวจปุ๊บเนี่ยค่าความดัน เขาเรียกแบบไขมันในเลือดใช่ไหมครับไขมันในเลือดน้ำตาลเบาหวานทุกอย่างคือแบบพีคหมดก็คืออยู่ใน
มันเลือด
ความเสี่ยงที่จะเป็นอันตรายหมดเลยครับใช่ครับเสี่ยงแบบสุดๆเลยคือตัวเลขก็ค่าไขมันก็690
อันตราย ไตรกลีเซอไรด์
ใช่ครับใช่ครับ690ครับผม
690 แล้วรู้จัก The Sleep Clinic ได้ยังไงนะครับ
ก็คือผม ไปตรวจที่โรงพยาบาลใช่ไหมครับแล้วก็คุณหมอที่โรงพยาบาลก็บอกว่าเอ๊ะดูจากลักษณะของ ความอ้วนของผมแล้วก็เรื่องของลักษณะของคอเลยครับก็เกิดคำถามว่าคุณนอนพักผ่อนเพียงพอหรือเปล่า ผมก็เลยบอกว่าผมก็นอนเร็วนะผมนอน4 ทุ่มทุกวันตื่น6 โมงผมก็นอนเยอะก็คือนอนเกิน8 ชั่วโมง ไม่เคยนอนดึกอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วคุณหมอเขาก็เลยบอกว่าเอ๊ะถ้าเป็นอย่างนี้คุณอาจจะมีปัญหาเรื่องการนอนซึ่งผมก็มันคืออะไรผมก็ไม่รู้จักครับเขาก็ถามว่าผมนอนกรนหรือเปล่า ผมก็บอกว่านอนกรนสนั่นเลยครับไม่มีใครกล้านอนด้วย เขาก็เลยบอกว่าลองให้มาเช็คดูครับว่ามีการหยุดหายใจไหมซึ่งผมก็ไม่รู้จักครับว่าเอ๊ะมันมีโรคอย่างนี้ด้วยเหรอใช่ครับก็เลยได้คำแนะนำให้มาตรวจที่นี่ครับ
แล้วผลการตรวจการนอนเป็นยังไงบ้าง
ผลการตรวจที่ทำ sleep test นะก็คือ ปรากฏว่าผมหยุดหายใจ42 ครั้งต่อ
ชั่วโมง
ชั่วโมงใช่ครับต่อชั่วโมง
เป็น